สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและญาติมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ จะมาทำเมนู ไก่อบปี๊บแบบ เตาถ่านนะครับผม มีเครื่องปรุงวันนี้สองอย่างนะครับผม อันนี้ก็ไม่ขอโฆษณานะครับผมไม่ขอโฆษณา
ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
<laughs> อันนี้ก็พริกครับพริกพริกผง ใส่ลงไปเพื่อความซีดนิดหนึ่งนะครับผม
<laughs> ทำไมคะ คนแซ่บไม่พอเหรอ
อ่าคนแซ่บอยู่แล้ว ว้าว วันนี้ก็อยู่กับบรรยากาศนะครับผม ตามชนบทก็จะมีเสียงอย่างนี้ครับเสียงจิ้งหรีดนะครับผมเนี่ย
อ๋อจิ้งหรีดที่บ้านเขาเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ <laughs> วันนี้ก็ เตรียม เตา เตรียมปี๊บ
ไหนปิ๊บ
อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็แดดกำลังออกมาอีกแล้ว นี่ก็จะใส่ ผงนัวไปก่อนนะครับผม ตามความชอบชอบเค็มก็ใส่เยอะ นะ ชอบจืดๆก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะ อ่าคลุกคลักคลุกคลักโอ้ยลืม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 
ลืมอะไรคะ
ลืมเอาช่องเต็งไก่ออก
ไอ้ช่องเต็ง
อันนี้อันนี้ไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อนนะช่องเต็ง มีช่องเต็งไก่ไว้ อะไรอีกวะ โอ้ยอาหาร หัวไก่ เออ
เอาออกกัน
เรามาลุยกันต่อ มาดูใกล้ๆครับผมวิธีการปรุงนะครับเดี๋ยว เอาน้ำออกก่อนหลายขั้นตอนเลยกัน อ่า สูตรนี้ไม่มีที่ไหน และก็ไม่มีใครทำนะครับ
ทำไมไม่มีใครทำไง
ฮะ
ทำไมไม่มีใครทำ
มันไม่รู้ <laughs> กินไม่ได้หรือเปล่า
<laughs>
ตากล้องช่วยหน่อยครับ
อ่ะตากล้องช่วยหน่อยอ่ะตากล้องช่วยอ่ะตากล้องช่วย
ตอนนี้แดดกำลังมาครับ
อ่ะอ่ะอ่ะอาจจะยกอ่ะ
โอเคครับผมมา
โอเค
ไม่มีพริกไทยครับใช้พริกผงแทนนี่แหละวะ ต้องใส่เยอะครับเราไม่เน้นเผ็ดเราเน้นกลิ่นหอมของพริก สำหรับคนไหนที่ อยากทำกินเองนะครับก็ง่ายๆครับเพียงแค่มีไก่หนึ่งตัวครับ อ่าตัวนี้ก็ไม่ขอโฆษณาแล้วกันครับคือตามร้านทั่วไป โอเค เราปรุงกันต่อดีกว่า ใส่เยอะมั้ย ไม่ถ่ายอีก
คลุก คลุก โอ้นัวน่าดูเลยไป
อืม
ขี้มือเลอะ
วิตามินซี และฟอสตาที่อะไรวะ ไม่ต้องใส่เยอะครับแค่นี้พอเพราะว่าเราจะมีน้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้มนะครับผม สูตรเด็ดของ ทางบ้านนะครับ เด็ดไม่เด็ดไม่รู้ครับใบไม่มีเลย
หื
เดี๋ยวไปหาเตรียมอุปกรณ์อีก สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ตะไคร้นะครับผม
ตะไคร้ค่ะ
ก็จะตะไคร้นะ ม้วนอย่างนี้นะครับม้วนๆอย่างนี้ อืม ก็ตะไคร้ตัวนี้ครับ มันมีความเชื่ออะไรนะ ถ้าเอาไปต้มอ่ะคนแก่เขาบอกว่าอะไร ห้ามเหยียบถ้าเหยียบแล้วมันจะเจ็บขาเจ็บนู่นเจ็บนี่อะไรเงี้ย อ่ามันเป็นความเชื่อ ตะไคร้อ่ะ
เหยียบแล้วมันจะเจ็บขา
ใช่เขาบอกว่าจะเจ็บขามันก็เจ็บจริงนะ
ก็เหยียบ
ไม่ มันจะเจ็บปวดแบบ
อ๋อ
เหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรพวกนี้
ไม่สบายตัวเหรอคะ
อ่า
ยัดตูด
ก็
ยัดตูดยัดตูด
โอเคนะครับผมก็ลืมอีกลืมอุปกรณ์อีกแล้วโอ้
เอาไปไปเอาอ่ะอ่ะ
ช่างแม่ง อ๋อ เติมซอสนิดนึงเหยาะเหยาะอย่าไปเหยาะเยอะเหยาะข้างใน ตรงก้นมันเลย ข้างในมีรสชาติ
ตั้งตูด
ทีนี้พอ อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับผม ขวดแก้วไม่มีก็ทำเมนูนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะมารอดูกัน มันจะน่ากินขนาดไหน ไป
ไป ว้าวว้าว
ป้าไม่ หมุนไม่
เมนูนี้กินได้ไหมคะ
ได้กินครับ
เอาได้กิน
ยัดเข้าไหมเนี่ย เอาอยู่เอาอยู่ โอเค อืมต้องข่มขืนหน่อย
<laughs> ดูใช้คำพูดอะ ต้องคำคืนหน่อย
นี้ เนี่ย เทนเทนเทน วัดก่อน
ได้ไหม
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ต้องวัดก่อน องศา ลืม
เรียบร้อย
แล้วก็ลอยคอแล้วก็รอคอย
มาค่ะ
มา มา ละเอียดสักทีนะเนี่ย <laughs> เอาไปแล้วเอาไป มันยังไม่ตาย
กระเทียมไม่มีชีวิต
เราจะมาทำ น้ำ จิ้มสูตรเด็ด
สูตรของ
อร่อยที่สุด สามโลก
ขี้โมหรือเปล่า
ขี้โม้อะไรกัน
ขี้โมหรือเปล่า
เบอร์
เฮ้ย ดูกัน
กินแล้วได้กินแล้วจะติดใจ
แหม หมายถึงหมายถึงน้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อะไรครับพูดถึงน้ำจิ้มอยู่ค่ะ
ก็พูดถึงน้ำจิ้มนี่แหละค่ะ
ค่ะแล้วอะไรคะเข้าใจไปไหนคะ
ก็เข้าใจน้ำจิ้มนี่แหละค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ไม่อะพี่อะใช่อะแต่หนูไม่ใช่ อืม เห็นทุกเรื่อง
ใช่เฮ้ยกองเป็นผู้หญิงเรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ยตำเก่งนะล่ะ
น้ำพริกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำพริกค่ะ
โอเคเนียนแล้ว แค่สีก็รู้แล้วว่ามันน่ากินขนาดไหน
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผงนัวนะครับผม แล้วแต่ความชอบ
โอ้โห
จม
กินทีนึงเนี่ยผมร่วงเลยขนาดนี้แล้ว
น้ำตาล
อะไร
อย่าเยอะมากอย่าเยอะมาก
ระระดับเซียนไม่จำเป็นต้องตวงว่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีความเป็น
ไม่มีตวง
ไม่ไม่ยังไม่สุก
ไม่ตก
มาตกของตัวใครตัวมัน เป็นคนที่ทำน้ำจิ้มไม่ชอบใส่น้ำเปล่า
ไม่ใส่น้ำเปล่า
ใช่ ส่วนใหญ่เขาจะใส่น้ำเปล่ากันไง
ใช่ใช่
เขาบอกว่ามันเค็ม แต่สูตรนี้ทำยังไงก็ไม่เค็ม
ทำยังไงคะ
ใส่น้ำตาล
น้ำตาล
ใช่
น้ำตาลเยอะ
ไม่เยอะพอดีพอดี
ๆเด้อ
ถ้าน้ำตาลเยอะก็เป็นของหวานแล้ว
<laughs>
พอน้ำตาลมันละลายเนี่ยมันจะดับความเค็มนะครับ เป็นทฤษฎี ง่ายๆนี่แหละ
โหโคตรเยอะ
ทิพรสใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เยอะขนาดนี้คงจะเค็ม มะนาว
มะนาว
บีบเข้าไป
บีบมะนาว
อืม คนที่ชอบ ความเปรี้ยวใส่เยอะ
อูมามิเลย ขี้มือล้วน
ๆอืม นั่นแหละมันจะได้อรรถรสในการกิน <laughs> เค็มๆหน่อยเค็มแกล้ม สิ้นแล้ว รู้เลยว่าอร่อยไม่ต้องชิม
ๆ
เครื่องปรุง
ตึงบุง
ครบเซตเลยเครื่องปรุงวันนี้
ไม่เกี่ยว
เอ๊ซอสนี่ใส่กับส้มตำได้ด้วยเหรอ
<laughs>
ไม่ใครเอามา
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้เครื่องไก่ ชึบ ใส่ผงนัวชึบไปแล้ว
ภูมิหัศจรรย์ครับ
พงมหัศจรรย์
น้ำตาล
ช้อนแม่ไปไหน
ไม่ช้อนไม่เลย
นู่นอยู่ใน
เดี๋ยวลงไปเอาให้มา
อันนี้ก็ได้นี่
เตรียมพบกับพับกบ เอาใช่อีกแล้ว เป็นทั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 น แรง
สีในกล้องสวยมากเด้อ้
โอ ย นี่ครับไก่
โอ้ยเห็นหัวพี่
อบปี๊บบนเตาถ่าน อืม
ไก่ย่างต้องกินคู่กับ
ส้มตำนะครับผม
แฮ
มาด้วยครับกินข้าวด้วยกัน
ถ้าใครเห็นคลิปนี้ตอนกลางคืนต้องขอโทษด้วย
<laughs> บรรยากาศ
แมวมันซึมอ่ะมันจะเป็นไรไหมเนี่ย
มาแล้ว พิธีกรของเรา เสื้อน้ำเงิน <laughs> เมิบเขาให้ นั่น
โน่
มับเขาให้ เดี๋ยวขอตัว รับประทานก่อนนะครับ
อืมเสียงมันร้องเห็นไหม
อืม มา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
จบที่ไก่